กลับมาพบกันนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ Motoring on Air ค่ะในช่วงนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวกันสักนิดนึงไปกันที่เรื่องราวของ Suzuki Motor ก่อนนะคะตอกย้ำผู้นำ Eco Car สุดประหยัดนะคะเขาก็จะท้าแข่งกันประหยัดน้ำมันแบบขับจริงแล้วก็ใช้จริงด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเขาจะเฟ้นหาสุดยอดผู้ใช้งานจริงนะคะจากทั่วประเทศที่สามารถขับประหยัดน้ำมันด้วยค่าเฉลี่ยที่ใช้อัตราการใช้เชื้อเพลิงที่ต่ำที่สุดนะคะเพื่อพิสูจน์สมรรถนะการประหยัดรถของ Suzuki Celerio เนี่ยนะคะก็เปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงสิบเอ็ดมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะที่ตัวแทนจำหน่าย Suzuki ทั่วประเทศแล้วก็จะจัดการแข่งขันทั้งหมดนะคะออกมาเป็นเจ็ดจังหวัดก็เป็นสุราษฎร์อุดรเชียงใหม่นครสวรรค์ระยองนครราชสีมาแล้วก็กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ รอบชิงก็จะเอาผู้ที่ชนะจากระดับภาคนะคุณโก้ทั้งเจ็ด เจ็ดภาคเนี่ยมาชิงกันนะคะในวันที่เจ็ดมีนาคมที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็จะเก็บตัวผู้เข้าแข่งขันในรีสอร์ทหรูพร้อมเข้าร่วมการเลี้ยงอาหารค่ำสุด exclusive นะคะแล้วก็ประกาศแล้วก็มอบรางวัลผู้ชนะ มีเงินรางวัลด้วยผู้ชนะระดับภาคนะคะก็ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเจ็ดรางวัลด้วยกันส่วนระดับประเทศเนี่ยผู้ชนะเลิศได้ หนึ่งแสน บาทรองได้ ห้าหมื่น บาทแล้วก็อันดับสามเนี่ยได้ สามหมื่น บาท
ครับ
แข่งกันยังไงอะคุณแข่งให้แบบ
นั่นน่ะสิผมยังไม่ดูรายละเอียดเหมือนกัน
แข่งแบบ เป็น eco champion อะ
ก็น่าจะ เอ่อเซตระยะทางเอาไว้อะ ให้ขับกันประหยัดแล้วก็เอาตัวเลข
อืม
อัตราบริโภคน้ำมันมาแข่งกันนะ
เนี่ยคือเขาบอกว่า ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะคะใช้จริงจากทั่วประเทศเนี่ยก็คือจะได้มาสร้างความ ประหยัดน้ำมันแล้วดูเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสานสัมพันธ์กันนะคะ ก็ ต้องมาดูกันนะว่ารายละเอียดของการสมัครเนี่ยคือเอกสารต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยนะคะก็คือ ผู้เข้าแข่งขันต้องเป็นผู้ขับรถเพียงหนึ่งท่านโดยขับขี่ไปตลอดเส้นทางการแข่งขัน
ครับ
ผู้ขับรถแข่งขันจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะคะแล้วก็ไม่หมดอายุเท่านั้นเอง
อืม
นะ แล้วก็เป็นบุคคลเดียวกับผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองรถ ซูซูกิของเขานั่นเอง
อ่ะ ก็ก็ขอให้เป็น suzuki
อ่าเซเลริโอ
ใช่ไหม ขอให้เป็น suzuki Celerio นะยี่ห้ออื่นโมเดลอื่นก็อย่าไป
ค่ะ ไม่ได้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 
อย่าไปทะลึ่ง <laughs> สมัครแล้วกัน
ไม่ใช่ซูซูกิแบบว่า
เออ อย่าไปอีซูซุอะไรประหยัด
ไม่ใช่ เออไม่เกี่ยวไม่ใช่นี่นี่
ไม่ได้นะไม่เกี่ยว มันซูซูเหมือนกัน
ซูซู คุณอย่ามาสิ
เออ
อย่ามาดิทำดิฉันสับสนไปด้วยนะ
นะ
ดิฉันยิ่งมีเกณฑ์จะ
suzuki นะครับไม่ใช่อีซูซุ
พูด เออซูซูกิ
อีซูซุเขาชอบจัดแข่งไงแข่งประหยัดน้ำมัน
อ๋อ เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวคนจะสับสนไม่ใช่นะคะ
ใช่ไหม
suzuki Celerio
ครับ
เอ่อ Eco Champion นะอ่ะสนใจก็ ดับเบิลยู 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 ดอท suzuki ดอท co ดอท ที เอช นะคะ อืม
ครับ
อ่ะไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะจะไปกันที่ฟิล์มกันบ้างดีกว่า
อ่าเจ้าพ่อฟิล์มกรองแสง
เจ้าพ่อฟิล์ม lamina นะคะ
ครับ
lamina นั้นตอนนี้นะคะตั้งเป้าจะจำหน่ายนะคะเอ่อปกติเนี่ยยอดจำหน่ายทั้งหมดของเขาเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบล้านบาทในปีนี้ <gasps> เป็นรายได้ที่จำหน่ายสินค้าอื่นๆเนี่ยสี่สิบล้านแล้วก็จำหน่ายฟิล์มกรองแสงเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบล้าน <laughs> คือฟิล์มซะแบบ ฟิล์มซะแบบว่าเจ็ดร้อยยี่สิบนะคุณ
อันนี้รายรายได้นะ
รายได้นะ
รายรับไม่ใช่กำไรนะฮะ
ไม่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 รายได้รวมค่ะแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดในเชิงปริมาณของตลาดฟิล์มกรองแสงเนี่ยเพิ่มขึ้น
อ่า ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาแล้วก็มีส่วนแบ่งในเชิงมูลค่าสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือเขาก็ออกมาพูดถึงภาพรวมของเขาอะนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็เลยตั้งเป้าจะรักษาส่วนแบ่งการตลาดที่มีอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอาไว้ให้ได้นะคะแล้วก็จะเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆประเมินรายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาคาดการณ์มาแล้วบอกว่าจาก สองร้อยหกสิบ ล้านเนี่ยเขาจะขึ้นฟึบ ไปถึง แปดร้อย ล้าน
จากเจ็ดร้อยกว่าล้าน
จาก เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านในปีนี้
อ่าเป็นแปดร้อยล้านปีหน้า
เป็นแปดร้อยล้านในปีหน้านะคะก็จะแบ่งเป็นจำหน่ายฟิล์มกรองแสง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านแล้วก็อื่นๆอีก สี่สิบ ล้านนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็คือเอ่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆเพื่อพัฒนาสังคมในเชิงภาพรวมนะคะยืนยันที่จะเติบโตนะคะไปอนาคตแล้วก็จะพยายามรักษาเป้าหมายในการ คงยอดจำหน่ายเอาไว้ให้ได้
ครับคือจริงๆปีนี้ก็ก็ยอดตกลงมาแล้วนะครับตกตามตลาดรถยนต์นั่นแหละ
ค่ะ อืม ก็รถยนต์ใหม่ไม่ค่อยมีแต่ว่าก็ยัง
นะครับแต่ว่าก็ยังยังยังไหวอยู่
ยังโอเคอยู่
ครับ
นะคะอ่าถัดจาก lamina อ่ะมาพูดถึง hyundai กันสักนิดนึงแหมช่วงนี้ก็
อ่ะ ช่วงสุดท้ายปลายปีเหมือนเดิม
ใช่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มที่จะเอารถของตนเองเนี่ยไปเช็คสภาพกันแล้วนะคะโดยทางด้านของบริษัท
นะครับ ครับ
hyundai ค่ะก็เลยออกมาเอาใจนะคะแฟนๆที่เป็นเจ้าของรถ hyundai กันสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะโดยการเปิดโอกาสให้ตรวจเช็คสภาพรถ hyundai ฟรีเลยทีเดียวนะคะต้อนรับช่วงปีปีใหม่ <laughs> ต้อนรับช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะเป็น Happy New Year สองพันสิบห้า นะคะก็ถ้าลูกค้านำรถยนต์ hyundai ทุกรุ่นเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรีเนี่ยเขาตรวจฟรีให้เลย สี่สิบ รายการนะคะจากช่างผู้เชี่ยวชาญ ก็ควรจะต้องเป็นจากช่างผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับจะเป็นพนักงานขายไปก็ไม่ได้
ไม่ใช่
นะฮะ
จะบอกทำไม
จากผู้บริหารก็ไม่ใช่หน้าที่
ไม่ใช่อยู่เหมือนกันโอ้
ครับ
นะ
ก็ คุยไงว่า
ก็คุยจากช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้เหรอเอออ่ะแล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยอีก
ทักษะช่างเขามีฝีมือเออ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับค่าอะไหล่แล้วก็เตรียมความพร้อมในการเดินทางในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะก็ลูกค้าสนใจนำรถไปเช็คได้ที่ศูนย์ hyundai ทั่วประเทศ หนึ่ง ธันวาคมถึง สิบเอ็ด มกราคม ห้าแปด นอกจากนี้แล้วนะคะฟรีเช็คสภาพรถ สี่สิบ รายการส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะคะส่วนลดพิเศษอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผ้าเบรกส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรองน้ำมันเครื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กรองอากาศและส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงรวมไปถึงกรองอากาศในตู้แอร์ด้วยโอ้โหละเอียดกันเลยทีเดียว
อ่ะ
อ่ะ
ก็ถ้ายังอยู่ในระยะประกันก็เอาเข้าไป
ค่ะ อืม
ไม่ต้องคิดมาก
เขาก็มีส่วนลดให้แหละ
ครับ
นะสนใจก็โทรนัดหมายไป Hyundai Call Center ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ เก้า สี่ นะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นเนี่ยยังไงก็ควรจะตรวจเช็คสภาพรถนะในช่วงสิ้นปีบางทีมีโปรแกรมช่วงปีใหม่จะไปเที่ยวไหนยังไงเนี่ยเช็คสักนิดนึง
นะ ครับอย่างคุณอย่างคุณก็ไปตรวจสภาพมาแต่พอเขาให้เปลี่ยนบอกหลายหมื่นเดี๋ยวพอก่อน <laughs> หยุดก่อน
หยุดก่อนปีใหม่ไม่ไปไหนก็ได้
ทนขี่ไปก่อนอ่า
ก็ช่วงนี้ก็
เพราะไม่ได้ขับไปไกลอยู่แล้ว
ก็ช่วงนี้ก็ขับรถหนึ่งเนี่ย
ใช่ไหมฮะโชค
โชคพัง
เปลี่ยนโชคก็ได้นะกี่หมื่นนะ
ประมาณหมื่นอะ
หมื่นกว่าบาทไม่มีตังค์
น่าจะประมาณเกือบหมื่นอะ
เกือบหมื่น
เออ
รอไปก่อน
พักก่อน
เอาเงินไปเลี้ยงลูกก่อน
พักก่อนเงี้พักก่อนเออใช้ศัพท์วัยรุ่นไงพักก่อน
<laughs> เออเมื่อก่อนนี่เปลี่ยน เมื่อก่อนนี่เปลี่ยนไม่คิดเลยใช่ไหม
ก่อนก็เปลี่ยนได้
เออ
เพื่อแต่ว่าเปลี่ยนไปหลายครั้งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าพักก่อนพอก่อนไหมเออเจ็บแล้วควรจำ
ตอนนี้ก็ เป็นค่านมลูกดีกว่าไหม <laughs>
ค่านมลูกยังไม่ให้นมตัวเองอยู่เลย
เอาล่ะเออดีดีดีแข็งแรงดีแข็งแรงดี
ประหยัดไง ประหยัดไง
ว่าไม่น่าซุบๆผอมๆนะ
จริงๆเราประหยัด
เค้นอยู่นั่นแหละ
เขียนอยู่ ประหยัด
โอ้แพงแพงนี่คุณนมผง
นมผงแพงนะคุณโอ้กระป๋องนึงต้องกี่ร้อยอ่ะหกร้อยแล้วแล้ว
เนอะ เออ เดี๋ยวนี้สูตรเสิร์ชอะไร
กินทีแบบว่าโอ้โห
นะ ผมว่าแพงกว่าพวกแพงกว่าพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกปะ
น่าจะแพงกว่า
นะแบบผสมน้ำอะไรแล้วมันแพงจังวะ
เออนั่นน่ะสิกินนมแม่ไปลูกชีวิตปลอดภัย
นะฮะ อ่า มีหน้าสิบสี่ <laughs> โชคก็ไม่เปลี่ยน
ช่วงนี้ดูสู้มากเลย สู้มากเลย
เออเอาเอา
อ่ะคุณผู้ชมคะอ่ะคุณนอกเรื่องทำไมอ่ะเวลาของรายการหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ
เออเห็นไหมอ่ะยังไงก็ตามมาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะ Motoring on Air ค่ะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนอย่าลืมนะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะติชมรายการหรือว่าถ้ามีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเราได้
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มอเตอริ่งออนแอร์ รวมไปถึงติดตามไว้ดีๆเดี๋ยวบางทีเรามีของมาแจกกันด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ